สังเกตดิฝั่งแม่งมี1,600ด้วย
Let's get it on.
อื้อหือ
โอ้ช่วยดีนายคลิปหน่อย
โปรติสแม่งเล่นเป็นเลยล่ะ
แอมยังโหดอ่ะ
พวกนี้แม่งต้องมาแขนแม่งต้องฝึกวิชามาดีแน่นอน
ไอ้เหี้ย
น่ะลาคีกูหมดเลย ตอนนี้พวกมันไม่ธรรมดานะแม่งเก่งกว่าเดิมเก่งกว่าตาที่แล้วอีกเอ้ยมีหลังเข้า
เลสโก้แมน
กูศูนย์นะ
Enemy hero missing from middle.
มี skill
อยากได้เสียงนาคอม
ใส่ skill ก่อนใส่เข้าตัวก่อน
เสียงนาคอมแม่งโคตรเท่อะ
ใส่เข้าไปที่ตัวอมนินก่อนใส่เข้าไปตัวอมนินก่อน skill โล่อะ
โอ้โห
แล้วก็ถอย
วิ่งแบบนี้นี่คนหรือขี้เนี่ย
เออ
สวยงามอมนินใช้ได้ใช้ได้
กระจกสามสีอะ
เดี๋ยวไว้เก็บชาร์จ
มานาเด้งเลือดเด้งไว
อืม
ทำไมฝั่ง
สูสีสูสีสูสีป้อมนะ
ทำไมพวก ว่าเฮ้ย
อย่าพึ่งเลย
อย่าคิดหนีอย่าคิดหนี อย่าคิดหนี
เยี่ยม
มาฟาร์มบ้านใครเนี่ย
ใส่เลยไหม
เฮ้ยอย่าให้มันกลับบ้านเอ้ยมันไฟ
ใส่
Beware.
โอ้ยกลับไปแล้ว
เนี่ย
โอ้อู้อู้อู้เจ็บเจ็บ
แย่แล้วกู
ไม่ล็อกเหรอ เมื่อกี้น้ำแข็งได้นะ
ล็อกไม่ได้
น้ำแข็งล็อกแล้วนี่เนี่ยไม่ทัน ไม่ทันแล้วมา
Double tap.
อู้อู้เจ็บเจ็บ
ล็อกไม่ได้ตอนนั้นมันตัวเงินอยู่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวรอกูตัวทองไงสัตว์
มันเลยเป็นที่อะไร
เสียง
One of your
นะ
ช่วยกันตัวทองมาครบเลยครับ
structures is under attack.
มาต้องออกเบดเมลดิตัวทองสู้ไม่ได้
ดีไม่เป็นตัว
เชงเกิลเฮดด้วยเดี๋ยวกลัวเชงเกิลเฮดตัวทองมาสู้ไอ้สัตว์
ดีนะไม่เป็นตัวเธอ
มึงตัวเงินใช่ไหม
ตัวทองมันสู้ไม่ได้
เดี๋ยวเอาตัวเขียวก็ได้ตัวเขียวสู้ได้
ตัวทองแล้วตัวเขียว
เรา
รู้นะเนี่ย
เน้นดันเน้นดัน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากูออกแหวนรีมานาไม่งั้นมึงจะตายได้
ป้อม
แต่เมื่อกี้กูตายมาแล้วมานาหมดไอ้เหี้ย
เอาเลย
เอาเด็ก
อะไรแฮมเมอร์ไปแล้วชีวิตหนึ่ง
เตอร์ลุมมัน
พีเดเตอร์ไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตียังสวยเลย
ไปไปกลับกลับ
หลังอะหลังมึงเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ไหวเหรอ
ไหว
ไหวป่ะ ไหวดิเอาดิ
ไหวทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่งเยอะ
ไม่ทันแล้วกลับ
ไปปล่อยไป
กูอุตส่าห์หิว
เฮ้ยนกลิงลิง
ลิง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพวกมึงทำให้กูตาย
ลิงลิงขนม
สนใจก็พอเถอะ
มันเริ่มเบี้ยวแล้ว
มันเริ่มเบี้ยวหรือเราเริ่มเบี้ยวก่อน
เราไม่เมื่อกี้เห็นว่า7ตัวอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เมื่อกี้หา
อ๋อได้เปรียบเน้นอ
หยิบโลสโตนมาเล่นด้วยแล้วนะ
ไปเอาป้อมกลางกันเราเน้นอเฮ้ยเจถอยก่อนเจถอยก่อน
กดจะได้
ถอยก่อนชิบหายแล้วตัวปลอม เอาก่อนไหมเอาเลยไหมเอาเลยเปิดก่อนเปิดก่อน
เอาดิกูเดินล่อเนี่ย เปิดไปดิ
<laughs> วืดค่ะ
ไม่ถึงอ่ะแจกเส้น
เปิดซ่าเปิดบอลเลย
ฝรั่งวืดค่ะ
ได้ได้พัด
เอายัง
ได้พัด
เพื่อน
แรกค่ะแรกแรกค่ะ
ได้จ้างแม่งแลกกลางเฮ้ยได้ไงเต็มป่าเลยเอามัน
โอ้โหเยี่ยพัด
อะไรอมรินทร์
ได้อยู่
ต้องทำประวัติอย่างนี้
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไหม
อุ้ย double damage
เอามาให้ได้ตัวเดียวน่ะ
โอ้ยก็
อย่าไปกลัวเลือดเราเยอะกว่ามานาเยอะ จะถอยกันเราก็ใส่กันดิมานาไม่พอ
รีบถอยนะ ตีตัวที่มันมีแมลงอยู่
พัดอะแต่พัดสู้ไม่ได้ก็ถอยเลย เนี่ยเห็นว่าแม่งแพ้เราตอนอ เจเนเตอร์เกิดนี่ สู้ไม่ได้มันไส้เหลือเกิน
ถ้าเอาให้มันเลื่อนเหลือครึ่งหนึ่งได้เนี่ยอันติกูชวกแม่งเองเฮียเตอร์
ไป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 เราเอามันก่อนบ้าง ว่ามัน แรงนี้ โอ้ยทำไมเราแพ้ลาบอย่างนี้ ขอโทษพวกนาย
มา เดี๋ยวกูเปิดเอง เดี๋ยวกูเป็นบล็อกแล้วเปิดเอง
จัดกูกดผิด
ไปขอโทษเขาทำไม
โคตรจะกาก
ช่วยพิจารณาเวลตัวเองกันด้วย
อ่าน
เร็วๆดิพวกมึงเนี่ย
เออไม่ยอมไม่ยอมมัวแต่แข็ง
เอ้ยโดนอีกแล้ว
พัดสุดท้ายแล้วมันหนี
โอ้ยหนีได้ที่ไหนแล้วขอนตัน
มาดิมันเข้ามาแล้ว ถอย
เอาอีกแล้วมันโดดอีกแล้ว
ยิ่งเล่นเท่าไหร่ยิ่งโง่
เหี้ยหน้าสั่นเลยดิฮะ ฮะ หน้าสั่นเลยดิ
หน้าใครสั่น
หน้าพีเดย์
ก็หน้าเราสั่น
ไปเลย เอาเด็กปัญญาป่ะล่ะ
แอมเมอร์มันมาแล้ว
ปัญญาป่ะล่ะเอาดิ
เออลุ่ม ลุ่ม ลุ่ม
เร็ว
นี่ไง จบ
เร็ว อะไรลุมลุม
ลุ่ม โอ้ยอย่าไปกลัวแม่งเราต้องฆ่าเพื่อชาติ
ไปแล้วกู
ตายอีกแล้ว
เดินอย่างนั้นไปแล้ว
ช่วยโอ้ยได้ไอ้อีกนิดนึงโดดถึง
โอ้โห เกือบไม่ถึงเนี่ย
ตีมันนั่นแหละ
อะไรวะ
ตีมันตีมัน
สี่ตัว ไอ้มาสี่คน
เป็นไงล่ะ ตัวเงินตัวทองแล้ว
สี่คนสี่คนสี่คนสี่
ตีมัน
คน
ตีมัน
สี่คน
โอ้ยมันเหนื่อย
เออ แม่งอย่างกับสัตว์ประหลาดไอ้มาสี่คนสี่คน
ถึงกูจะปอก
โอ้ไม่อย่างกับคองอ่ะสู้ไม่ได้จริงแทบร้องไห้เลยเนย
เหนื่อย เหนื่อย นี่ก็ซื้อเกิดเลยเมื่อกี้
เออโอ้โห
ปี 2000นี่ซื้อเกิดเลย
ไม่ มาน้ำหมดเพราะกดฮิวแล้ว
แบบ
ฮิววืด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 
แบบไอ้มาสี่คนถ้าอยู่สองคนนี่ไอ้ต้องหนี
สนใจ
มันมาแล้ว
แม่งมาแล้ว
โอ้โห
แม่งรู้ดีจังวะ
รู้ด้วยนะว่าต้องเข้าตัวไหน
หนี เออ
ใครเก็บไปวะ
ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนไปแล้วเพื่อน
หนีไป
ตันหนีหนีหนีไป
หนีไป
หนีดิเว้ยหนีดิ
หนีไปหนีหนีอย่ายืนอย่ายืน
หนีดิเว้ย
หนีไป ไม่
หาสยามยัง
ละครนี่อยากกระดาอยากเว้ยได้มัน ฝั่งแม่งสองจิตสองใจจะเอาของก็มาเอา
Kongor has been slain.
พี่เวเก็บไปแล้ว
ช่างพีดีแม่งเลยสัตว์
โอ้ย ก่อน
เดี๋ยวเราค่อยไปนั่งทุบกันหน่อยดีกว่า <laughs> ทุบพีดี
เน้นหาโหดมันหา
ถ้ามีเฮกอะมันสู้ได้อยู่
เอ้ย เป็นคนอื่นเขาโหดมันหาเรากากมันหาเว้ย
ตัวนี้ไม่ใช่บูเจเตอร์อันติไม่แรงพอ
โดยเฉพาะเรานะเราอะกากมันนะ
คองเกอร์อยู่ได้5 นาทีอะถ้าเกิดใครยืดเวลาได้นานสุด คองเกอร์ก็จะหายไป
หยุด อยากหยุดเวลานี้ไว้จริงๆโอ้ยแล้วพวกมันไม่เอาด้วยนะพวกมันไม่คิดจะฆ่าเราด้วยนะพวกนี้มันบอกว่าเลี้ยง
ดูเลือดด้วยก่อน
คิดจะเลี้ยงลูกเสือเหรอเดี๋ยวลูกเสือโตก่อน
แดกแม่ง
เออเดี๋ยวลูกเสือโตอ่ะรอให้พวก
แดก แดกแม่งเลยนี่
มาแล้วมันมาแล้ว
ถอยเร็วถอยทหารมันมาแล้วถอยเร็วช่วยไม่ได้ถอยแล้ว
ทหารกดอันตี
ถอยถอยถอย
อันตี
อันติเลย
เออ
ช่วยดิช่วยดิ
โอ้ยช่วยช่วยช่วยบวกเลยอย่างเงี้ยไม่สนเล่าฆ่าอย่างเดียว
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ไปมันบอก
เน้นฆ่า
Smackdown.
ได้ตัวหนึ่งเว้ย
เยอะ
ตายเรียบ
Massacre.
มาก็มาดูเมื่อกี้อย่างฮะ
Genocide.
เออยอม
โอ้มี double มาอีกเหรอ
เดี๋ยว